สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำชั้นไว้เก็บอะไหล่นะคะ เนื่องจากว่าชั้นที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้มันไม่พอเก็บแล้วค่ะ เราก็เลยออกแบบชั้นนะคะคำนวณเหล็กแล้วก็สั่งเหล็กมาจากนั้นให้ลูกน้องตัดตามแบบที่วางไว้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำชั้นสูง 2 เมตร เราใช้เป็นเหล็กกล่องขนาด1คูณ1นิ้วนะคะ ในการนำมาทำชั้นวันนี้ ตัดเหล็กด้านล่างจากนั้นเอาขึ้นไปประกอบด้านบนค่ะ เพราะถ้าประกอบเป็นชั้นแล้วมันจะยกขึ้นบันไดไม่ได้ ชั้นของเรามีความยาวอยู่ที่3เมตร40 สูง 2 เมตร แล้วก็ซอยย่อยแต่ละชั้นนะระยะห่างชั้นเนี่ยเว้นไว้ 30 เซนค่ะ ความหนาชั้นอยู่ที่ 60 เซนค่ะ พอคำนวณจากไม้อัดนะคะ ไม้อัดมันหน้ากว้างอยู่ที่เมตรยี่เราตัดแบ่งครึ่งก็จะได้ 60 เซนพอดีไม่ต้องมีเศษเหลือนะคะ จะทำชั้น 1 ชั้นนี่ต้องรู้อะไรหลายอย่างทั้งขนาดเหล็กขนาดไม้ จะได้คำนวณได้ถูกว่าเราต้องซื้อเหล็กเท่าไหร่ไม้อัดเท่าไหร่ ความรู้ตอนเรียนจะได้เอามาใช้ก็ตอนนี้แหละค่ะ การคำนวณวัสดุและเราก็ได้ชั้นออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พระเอกในวันนี้นั่นก็คือตู้เชื่อมฮูกงตู้นี้ค่ะ ใช้ทนจริงๆ ใช้จนเก่าแล้วยังไม่เคยซ่อมสักครั้งเลย มีใครใช้ยี่ห้อนี้กันอยู่บ้างคะเม้นบอกกันหน่อยค่ะ